สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาพูดถึงเรื่อง Shopee เนาะวิธีการคิดเงินกับลูกค้าเวลาที่เราไลฟ์ใน Shopee แล้วเราคิดเงินกับลูกค้ายังไงนะคะก็คือฟ้าเคยทำคลิปทำนองนี้แล้วก็คือเป็นวิธีการแชร์วิธีการคิดเงินกับลูกค้าใน Shopee เนาะ ไปดูกันได้ ซึ่งในคอมเมนต์ในคลิปครั้งที่แล้วนะคะก็คือมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจว่ายังไงหลายคนก็งงหลายคนก็แบบ เอ้ยไม่เข้าใจอธิบายอะไรงงมากเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนแบบว่าส่ง message มาหาฟ้าเยอะมากในเพจนะคะว่าทำยังไงคะทำไม่เป็นโน่นนี่นั่นก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะลองทำก่อนนะลองทำด้วยตัวเองก่อนคือบางคนที่ทักฟ้ามาก็คือรู้เลยว่ายังไม่เคยลองทำเลยแล้วก็ทักมาถามก่อนแล้วอะไรเงี้ยก็คือ มันเหนื่อยนะทุกคน <laughs> คือคนถามมาเยอะมากคนตอบก็ต้องมานั่งตอบทีละคนเงี้ยคือเหนื่อยอะเอาง่ายๆเลยก็คืออยากให้ทุกคนลองทำก่อนแล้วสงสัยตรงไหนแล้วก็มาถามแต่ก็ถามได้นะทุกคนถ้าว่างก็จะตอบให้นะคะแต่ช่วงนี้ก็ว่างแหละก็ตอบได้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคะก็คืออยากจะมาอธิบายให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมากขึ้นแล้วก็จะมาแชร์อีกวิธีการหนึ่งที่คิดเงินกับลูกค้า ในไลฟ์ได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันตั้งแต่ ครั้งที่แล้วนะคะ ครั้งที่แล้วที่งงกัน เดี๋ยวจะ บอกวิธีการของครั้งที่แล้วก่อนเดี๋ยวขอเข้า Shopee ของตัวเองก่อนนะคะ โอเค ก็คือ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะกด กันเข้าไปที่คำว่าเพิ่มสินค้าใหม่ ชื่อสินค้าเขาก็จะใช้เป็น สำหรับ ขายในไลฟ์ เท่านั้น เพิ่มรูปเข้าไป กดเพิ่มรูปเข้าไปเพิ่มรูปอะไรก็ได้ ล่าสุดเลย เพิ่งกินข้าวไป สมมุติอันนี้คือสมมุติเฉยๆนะทุกคน ทำตามได้เลยนะ ทุกคนสามารถใส่ รูปจริงได้เลยนะ รูปที่ลูกค้า รูปที่ทุกคนต้องการที่จะเอามาเป็นรูปหน้าปกอะค่ะ ก็คือทุกคนสามารถใส่ได้เลยนะ แต่ฟ้าทำให้ดูไง ก็เลย ไม่ได้เตรียมรูปไว้ ก็คือก็ใส่รูปมั่วๆไปนะของฟ้า ก็เลือกหมวดหมู่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ สมมติ พอเลือกหมวดหมู่เสร็จแล้วก็มาใส่ยี่ห้อ อย่างของฟ้าเนี่ย ขายเสื้อผ้าใช่ไหม ก็ เลือกหมวดหมู่เสื้อผ้า แล้วก็ยี่ห้อไม่มีก็ no brand ไปเลย อย่างนี้ โอเค มาประเภทคออีกอะ อันนี้ฟ้าจะใส่มั่วๆไปนะทุกคน ทุกคนถ้า ลักษณะสินค้าของตัวเองเป็นยังไงก็ตามนั้นเลยนะคะ โอเค เนี่ยทุกคนสังเกตนะ คำว่าพอมาถึงตรงนี้แล้ว คำว่าราคากับตรงคลังเนี่ย อย่าเพิ่งใส่นะ อย่าเพิ่งใส่คำว่าราคากับคลัง ให้กดเข้าไปเลือกที่ตัวเลือกสินค้าก่อน ให้กดเข้าไปอันที่3ก่อนเลย ตัวเลือกสินค้า กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นคำว่าสี สี และขนาดใช่ไหม ข้างล่าง สมมุตินะ สมมุติ ไม่สมมุติแหละ ไอ้ตรงคำว่าสีกับตรงว่าคำว่าขนาดเนี่ย มันแก้ไขได้ อย่างของฟ้านะ ฟ้าก็จะเลือกเป็นแก้ไขคำว่าสี แก้ไขเป็นราคา แบบนี้ อย่างสีดำก็ติ๊กเข้าไป มันเป็นคำว่าดำอยู่ใช่ไหมข้างล่างก็ติ๊กเข้าไปเนี่ย มันก็จะให้เราแก้ไขได้ ฟ้าก็จะใส่เป็นคำว่า100อย่างนี้ก็ได้ ขาวก็เป็น150เนี่ยเห็นไหม มันกดเพิ่มได้ 150 200 200 290 เวลาที่เราขายในไลฟ์มันก็จะมีหลายราคาใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถทำอย่างนี้ได้เลย ก็คือ ใส่เป็นไลฟ์อย่างเงี้ย เห็นไหม ติ๊ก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 ไปแล้วมันก็จะมีราคาขึ้นมาใช่ป่ะ แล้วตรงคำว่าขนาดเนี่ย ถ้าใครไม่ต้องการนะ ก็กดแก้ไขแล้วก็ลบตรงนี้ได้เลย อย่างฟ้าไม่ต้องการลบมันออกไปเลย โอเค มาถึงตรงนี้ เราก็กดเข้าไปที่ราคา100บาท เราก็ใส่รูป กดต้องใส่รูปทุกอันนะ โอเค ไปใส่รูปก่อน ฟ้าจะใส่รูปมั่วๆไปก่อนนะ พอดีว่าไม่ได้เตรียมไว้นะ ใส่รูปไมค์รถไปอีก แบบนี้นะทุกคนใส่รูปเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราข้างล่างสุดอ่ะจะมีให้ติ๊กเลือกว่าถัดไปตั้งค่าสต็อกและราคา โอเคกดเลยเห็นไหม ราคาตัวเลือกสินค้าใช่ไหมเราใส่ไว้100แล้วก็ใส่ไปราคา100 150 200 290คลังฟ้าก็จะใส่แบบไว้เยอะๆเลยแบบไม่อยากเข้ามาเปลี่ยนบ่อยๆนะขี้เกียจก็ใส่ไป9999อะไรเงี้ย โอเคน้ำหนัก ตรงน้ำหนักสินค้าเนี่ยถ้าสมมติว่าเราขายเสื้อผ้าใช่ป่ะตัวหนึ่งอ่ะมันไม่ถึง1โลหรอกแต่ว่าขนส่งอ่ะเขาจะเริ่มคิดน้ำหนักที่1โลคือคุณจะใส่ไป 0.5 เขาก็จะคิดน้ำหนักเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแรงเป็นแบบแรงแบบว่า1โล0ถึง1โลราคา20บาทสมมุตินะ ราคา20บาท1โลถึง2โลเอ้ย 1.1 โลถึง2โลราคา40บาทอันเนี้ยคือ ที่จะบอกก็คือ ให้เราใส่น้ำหนักรวมๆไปเลย อ่ะ ฟ้าก็จะใส่ไป1คือเสื้อผ้าต้องหนักมากเลยนะถึงจะ1โลแบบอาจจะ 2-3 ตัวอย่างเงี้ยถึงจะ1โลหรือถ้าใครน้ำหนักเกิน1โลก็ใส่2ไปก็ได้ส่วนกว้างยาวสูงฟ้าก็จะใส่ไปเลย5 5 5หรือวัดจากขนาดกล่องจริงๆก็ได้แต่คือฟ้าจะแต่ส่วนมากอะใน Shopee อะเขาจะแบบ คิดค่าส่งจากน้ำหนักไงไม่ได้คือขนาดถ้าขนาดกล่องเรามันไม่ได้ oversize จนเกินไปอ่ะก็แบบแค่กะกะใส่ไปเฉยๆฟ้าก็จะใส่แบบ5 5 5ไป อ่ะ10 10 10ก็ได้อ่ะ ใส่ไปสัก10น้ำหนักสินค้า1โลโอเค แล้วตรงข้างล่างอ่ะเห็นปะ จะมีถ้าสมมติว่าเราอ่ะอยากส่งฟรีให้ลูกค้าเราก็สามารถติ๊กได้เลยนะว่าฉันครอบคลุมค่าใช้จ่ายในการจัดส่งอันนี้คือถ้าใครอยากตั้งส่งฟรีก็คือติ๊กตรงนี้เลยแต่ฟ้าไม่เอาไม่อยากส่งฟรีให้ลูกค้าจ่ายตังค์อย่างเงี้ยเห็นไหมก็22บาทโอเคกดบันทึก แค่นี้แล้วเราก็ลงขายได้เลย อ้าวลงจริงเฉย โอเคอย่างเนี้ยแล้วเราก็จะไปดูกัน เนี่ยไอ้ที่ฟ้าลงเมื่อกี้ก็คือสำหรับขายในไลฟ์เท่านั้นเนี่ยที่ลงไปตะกี้ โคตรแย่เลย โอเคเดี๋ยวฟ้าจะเข้าไปลบอันนี้ก่อนนะ แบบนี้อ่ะแบบนี้คือวิธีการที่ฟ้าบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะก็คือวิธีการนี้ถ้าใครไม่เข้าใจจากคลิปที่แล้วก็ลองมาดูคลิปนี้ได้ อาจจะอธิบายเพิ่มขึ้นจากคลิปที่แล้วหรือเปล่านะ ก็จะประมาณนี้แล้ววิธีที่2ก็คือ เราก็ลงของไปเลยแบบ คือถ้าใครงงจากวิธีแรกตะกี้นะวิธี2ก็คือง่ายมากลงของไปเลย1ชิ้น1สินค้าต่อ1ชิ้นอย่างเช่น ในร้านค้าของฟ้านะแบบ ยางเส้นหลัง849บาทอย่างเงี้ยแล้วก็ยางนอก 2,900 ยาง MSX 1,250 บาทสมมุติว่าเราขายในไลฟ์ใช่ไหมสมมุติว่าเราขายว่า สมมุติว่าเราขายชิ้นเนี้ยราคา 2,900 โอเคลูกค้าจะสั่งยังไง เราก็เข้าไปกดลิงก์ของเราที่ราคา 2,900 กดตรงไอ้จุด3จุดอะ แล้วก็จะมีข้างล่างอะคัดลอกลิงก์คัดลอกตรงเนี้ยส่งไปให้ลูกค้าได้เลยส่งไปให้ลูกค้าเลยแบบวิธีการเนี้ยจะลงของง่าย นะคะก็คือลงไปเลย1ราคา1ชิ้น ลงไปเลยแบบเนี้ยแยกๆกันไปเลยแยกๆกันไปแบบนี้เลยก็ได้ถ้าใครแบบขยันขยันนะสมมุติว่าราคา80บาทเราก็ ลงของไป1ชิ้น80บาทอันไหน90บาทแล้วก็แยกออกมา ลงอีกอันหนึ่งเป็น90บาทเข้าใจไหม โอเคถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวถ้านึกภาพไม่ออกนะ เดี๋ยวทำให้ดู ก็คือที่วิธีการที่ฟ้าบอกตะกี้ก็คือเพิ่มสินค้าใหม่ใส่รูปภาพก่อนเลยรูปภาพอะไรก็ได้ของเรา ใส่ลงไป ใส่ลงไป สมมตินะอันนี้ ชื่อสินค้าก็บอกว่า ราคา100บาท สำหรับ ไลฟ์คือทำไมต้องเขียนว่าสำหรับไลฟ์ก็เพื่อจะให้ลูกค้าและเราเข้าใจว่าเราลงของชิ้นนี้ไว้สำหรับขายในไลฟ์เท่านั้นนะอะไรอย่างเงี้ย โอเครายละเอียดสินค้าก็ เหมือนเดิม ในไลฟ์เท่านั้น กดสั่งได้เลยจ้า มีความมุ้งมิ้งกดสั่งได้เลยจ้าอะไรแบบนี้เราก็เลือกไป ยี่ห้อ no brand เหมือนเดิม อันนี้ฟ้าก็จะใส่มั่วๆไปนะ เหมือนเดิมอ่ะทุกคน อยากให้ทุกคนลองทำก่อนนะคะแล้วค่อยมาถามให้ลองทำจริงๆก่อนนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากเลยนะทุกคนโอเคมาถึงตรงนี้วิธีการนี้ก็คือ ราคากับคลังใช่ไหมเมื่อกี้บอกว่าอะไรบอกว่า จะลงของ1ชิ้นต่อ1ราคาไปเลยจะได้ ลูกค้าจะได้เข้าใจเราจะได้เข้าใจอย่างเช่นชิ้นนี้เราบอกว่าราคาเท่าไหร่ราคา100บาทเราใส่ราคาไปเลย100บาทแบบนี้สำหรับคนที่ขยันส่งลิงก์ให้ลูกค้านะแนะนำวิธีนี้เลยลงของง่ายมาก ส่วนคลังสินค้าใส่ไปเลย200อะไรแบบเนี้ย วิธีการจัดส่งก็เหมือนเดิมฟ้าก็จะแบบคร่าวๆเนาะ บันทึกเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมแล้วก็ลงขายได้เลย แบบนี้อ่ะสินค้ามาแล้ว สินค้าราคา100บาทโอเค ต่อไปฟ้าจะลง เวลาขายในไลฟ์สมมุติว่าเราขายที่ราคา60บาทอ่ะ ราคาอันนี้60บาทนะ สำหรับ อ่ะโอเคฟ้าก๊อปมาเลยนะ ขี้เกียจพิมพ์ละก๊อปมาเลย อ่ะรูปอะไรไม่รู้นะ โทรศัพท์แฟนพอดียืมโทรศัพท์แฟนมา เขาก็จะมีรูปแบบเขาไปทำงานแล้วเนาะเอ้ยไม่เอา no brand no brand ก็แบบไปยืมโทรศัพท์แฟนมา มาอัดคลิปนิดนึงอะไรเบอร์นั้น เนี่ยฟ้าก็จะใส่ไป แต่วิธีการเนี้ยฟ้าว่ามันแบบว่ามันเสียเวลาคนขายนะโอเค ราคา60บาทใช่ไหมเราก็ใส่ราคาไปเลย60คลังมีคลังเท่าไหร่200สมมุติว่าเรามีสินค้า200ตัวเลยแบบใส่เวอร์ๆไว้ก่อนเลยขี้เกียจมาทำหลายรอบ โอเคแบบนี้ น่ะถ้าสมมุติว่าโอเคเราลงอย่างเงี้ยแล้วนะ น่ะเห็นไหมสิ่งที่ฟ้าบอกตะกี้ว่าสินค้า1ชิ้นต่อ1ราคาคืออะไรก็คืออันนี้แหละก็คือน่ะราคา60บาทสมมุติว่าเราขายให้ลูกค้าโอเคเสื้อตัวนี้60บาทนะคะใครรับ F มาได้เลยใช่ไหมลูกค้า F มาแล้วลูกค้าบอกแคปนะคะทักแชทแม่ค้ามาเลยนะคะสมมุตินะโอเคลูกค้าทักแชทมาแล้วเราก็ ลูกค้าบอกว่าขอลิงก์หน่อยค่ะจะกดสั่งซื้อโอเค อันนี้60บาทเราก็มาที่ราคา60แล้วก็กดจุด3จุดตรงนี้กดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปเลยแล้วก็เราก็เอาลิงก์เนี่ยไปให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็กดสั่งได้เลยถ้าสมมติว่าเราขาย100บาทใช่ไหมแล้วก็มาที่ราคา100บาทอย่างเงี้ยง่ายไหมทุกคนแล้วก็กดลิงก์ส่งให้ลูกค้าไปเลยนะเก๋ๆโอเค หรือถ้าใครที่ทำแบบราคาแบบเยอะๆแบบนี้เป็นแล้วราคาแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลงสินค้าครั้งเดียวแต่ใส่หลากหลายราคาแบบนี้เป็นก็จะง่ายนะก็คือให้ลูกค้าสั่งกดสั่งซื้อตามราคาได้เลยก็แจ้งลูกค้าก็ส่งลิงก์นี้ไปแล้วก็บอกลูกค้าว่าลูกค้าสามารถ กดสั่งซื้อตามราคาได้เลยนะคะถ้าสมมุติว่าเราขาย100บาทลูกค้าก็จะ กดสั่งซื้อที่100บาทอ้าวเพื่อนโทรมาอะไรตอนนี้ โอเค อ่ะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะ คลิปนี้ยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หรือถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหน คือแบบไม่เข้าใจจริงๆ แต่ขอร้องแหละทุกคน ขอร้องให้ ลองทำก่อน เน้นเลยนะ ลองทำดูก่อน นั่นแหละ คือถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ทักเพจมาได้นะคะ เพจก็ lilly travel lover เหมือนกัน ก็คือชื่อเดียวกับชื่อช่องนี้เลย ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดติดตาม ช่องนี้ด้วยนะคะ จะได้ครบ 1,000 คนเร็วๆนะ ตอนนี้คือ วันที่อัดคลิปนี้อยู่นะคะ ก็คือมีคนติดตาม 300 คน หวังว่าจะครบ 1,000 คนเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบาย